สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องบักเขือคืนเหลืองเนาะครับเนาะ คลิปนี้นะครับกสิพา มาหาเล่นทุ่งนาแล้วครับพี่น้อง หลังจากปีกายนี่นะครับคลิปแรกก็ได้เฮ็ดคลิปใส่เบ็ดนะครับปีนี้มาแล้วครับพี่น้องครับฝนตกมาไหมครับ สถานการณ์โควิดนะครับเงียบเหงาเติมมานี่ก็ มาเล่นนานะครับเนาะ นาอ้ายเนาะครับ มาหาใส่เบ็ดครับมัน ลองมือครับว่าสิ โชคมานบ่ครับ เดี๋ยวนี้เขาใส่กันจากสองหลังเนาะครับ เบิ่งบ่เป็นตามีปลาซี่ปลา ดุกหลายครับพี่น้องครับ เสียงเขียดจะหน้าห้องนะครับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา มีหมาสองตัวครับพี่น้อง ป๊อปคอนกับป๊อปปี้ ช่วงนี้เขาย่างเด็ดนะครับเนาะ พระอาทิตย์กำลังที่ ตกนะครับพี่น้อง ไถบ้านกายไปแล้วครับหลังจากฝนมาครับ เดี๋ยวเขาย่างไปเบิ้งผักเบิ้งหญ้ากันครับพี่น้องผักจากธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนา ครับพี่น้องช่วงนี้ก็ค่ำแล้วนะครับเนาะ ว่าสิมาเก็บผักบุ้งครับพี่น้อง ยอดงามๆครับว่าสิเอาไป ต้มกินกับน้ำพริกครับ ผักบุ้งแดงนะครับเนาะ ตรงให้ตรงนาเขา ต้มกินกับน้ำพริกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราเก็บผักกันครับพี่น้อง ยอดไหลอยู่ครับพี่น้องผักบุ้ง พอได้กินอยู่ครับ ถึกฝนแม่เนาะครับเนาะ ยอดกำลังสวยงามนะครับเนาะผักบุ้งของเขา ได้กลับมือนึงแล้วครับพี่น้องครับนี่ก็สิพอดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บ เพิ่มอีกอย่างน้อยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ค่าแซ่บครับแต่ใจจริงก็อยากผักบุ้ง ไฟแดงพวกนี้ครับพี่น้อง แต่แซ่บหลายครับ ยอดอ่อนๆใหม่ๆนะครับเนาะผักบุ้ง ผักทอดยอดเนาะครับพ่อของดีครับพ่อของดีครับพี่น้อง เก็บพริกด้วยครับเนาะลูกโดด โอ้คิดฮอดแกงหน่อไม้เด้ยอดชะอมครับพี่น้องเอ้ย ปลอดสารพิษ ไข่เจียวชะอมครับพี่น้องมื้อนี้ เมนู บ่รู้ว่าสิมีกระทะบ่ มีมะเขือพร้อมครับ สดๆจากสวนครับพี่น้อง เก็บพริกไปน้ำนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับใครได้มีแนวใส่นะครับเนาะทำใส่ผัดผักบุ้งไฟแดงครับ วันนี้น้องไส้ไว้ดีโซ ไอ้ผัดผักบุ้งไฟแดงครับพี่น้อง ไอ้จากที่ผัดผักบุ้งไฟแดงครับพี่น้อง กับบ่แน่ครับ เดี๋ยวเราเบิ่งนะครับเนาะ ใครได้ปลาได้หยังไปกินกัน มาป๊อปคอร์นนะครับบ่รู้พ่ออย่างครับ พ่ออย่างเนาะแม่นพ่อกบบ่เนาะ พี่น้อง ดมหวดหวดอยู่ครับ ป๊อปคอร์นมาเร็ว พี่น้องครับตอนนี้เก็บผักบุ้งมาแล้วนะครับเนาะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่า พระอาทิตย์ตกดินแล้วครับแสงบ่พอ นะครับได้บักเขือนะครับได้พริก นะครับ ได้ชะอมครับพี่น้อง แสงบ่พอครับ เอาได้บักนาวครับพี่น้อง ได้บักเขือครับผักสดๆปลอดสารพิษครับ ช่วงนี้บักนาวก็จะแพงนะครับเนาะเนื้อละสองบาทครับ อันนี้เอาฟรีครับพี่น้องรักในสวนเป็นครับ สวนอ้ายครับ ยังมาเลี้ยงเขาเสียอย่างกินเนี่ยก็ ค่าแบตเตอรี่เหลืออาจจะได้เห็นแล้วครับเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแมลงเนาะครับ เสียงเขียดจะหน้าห้องครับพี่น้อง เสียงนก บรรยากาศดีครับพี่น้อง เดี๋ยวคืนนี้ผมก็ที่นอนอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตไป กางเต็นท์ก่อนครับพี่น้อง อันนี้น้องซ้ายก็ ใส่เบ็ดอยู่มุมพุ่มครับมุมทั้งพุ่นครับ แสงบ่พอกับภาพบ่ชัดเลยครับพี่น้องครับแสงสว่างบ่ฮอดนะครับ กล้องแม้ที่ชัดปานใดแต่ว่าแสงบ่ได้ก็ เราก็เหลียวบ่เห็นครับ สิชัดเป็นพันล้านพิกเซลหรือสิจังใดก็ ต้องขึ้นอยู่กับคุณภาพของเลนส์เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับเนาะ สี ดังไฟยาวครับ อาทิตย์ตกเรียบร้อยแล้วครับผม วิวสวยครับ ครับตอนนี้พอดีมืดมานะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตเว้าไทยนะครับ น้องชายกำลังก่อไฟนะครับตอนนี้ กำลังจะลุกครับ เดี๋ยวเรามาทำอาหารกินกันครับพี่น้องสักครู่ครับ ชีวิตบ้านนอก ครับอากาศดีมากเลยครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าหากเคยฟังเพลงของพีเสดิร์ดนะครับ เพลงจีหอยครับนี่แหละครับของจริงครับ
มือผมตรงนี้นะครับ
สองลูกใหญ่ครับหอยปัง จีหอยครับพี่น้อง คือจังเลย ได้แล้วครับพี่น้องครับจีหอยเขาครับมันน้ำจิ้มรสเด็ดครับน้องซ้ายตำมาครับมัน พริกป่นนะครับของแท้ นี่ครับหน้าตาจีหอยนะครับแล้วก็มีผัก ข้างเคียงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองซิมครับ ขอเส้นเกษตรสิทธิ์ครับ ซิมครับเดี๋ยวตอนนี้ลิ้นน้ำลำไยอยู่ครับตอนนี้
กินเลยป่ะพี่
ซิมเลยซิมเลย
นะครับเปิดหัวได้ครับ
รสชาติเป็นยังไงครับ มันนี่ช่องเฮามี พระเอกช่องเลยครับมันนี่แขกรับเชิญโอ้แต่แซ่บเลยครับพี่น้องอาจสิมืดแน่แต่ว่าได้บรรยากาศครับ เสียงเขียดจะนะครับห้อง เป็นไงครับ
อืม
สุดยอดบ่ ยกนิ้วเลยครับพี่น้องแซ่บหลายครับ แล้วก็มีน้ำ
ขอบคุณครับกับมังนาวอ่ะ
อ่าน้ำสไปซ์ครับ สุดยอดเลยครับ ตามด้วยน้ำสไปซ์จะกึบครับพี่น้อง
ปลาหมึกอีสานครับ
สุดยอดของปลาหมึกอีสานนะครับจีหอย
ของ ของกินตามฤดูกาล
โอ้อยากให้มากินน้ำกันด้วยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ นะครับออกมา ใส่เวลาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซิมเบิ่งก่อนเลยครับพี่น้อง โอ้น้ำลายไหลครับ